ละครสั้นเรื่องตอน วันสงกรานต์ เปียกหมดเลย ตอนเดียวจบนะ ลูกไปซื้อมะนาวให้แม่หน่อย โอ้แม่ ที่บ้านเราก็มีมะนาวไม่ใช่หรอแม่ บ้านเราหมดต้นแล้วแม่ไปซื้อหน่อยสิโอ้ก็ได้ใส่รองเท้าก่อนใส่รองเท้าเสร็จแล้วไปดีกว่า เฮ้ย วันสงกรานต์ฉันเกลียดวันสงกรานต์เป็นปีเลย ต้องมาขับจักรยานเปียกน้ำเนี่ย โอ้ย ไม่อยากโดนสงกรานต์เลย แม่เราก็ มะนาวหมดต้นแล้ว ทำไมแม่ไม่ไปซื้อเองเนี่ย เฮ้ย สงสัยต้องฝากก่อนข้างนี้ มีวันสงกรานต์แล้ว อยากได้สนามเด็กเล่น นี่ มีวันสงกรานต์ด้วยเหรอเนี่ย ตายแล้วไม่อยากเจอเลย ถ้าเกิดว่าเราผ่านไปแล้วเราก็ต้องเปียกชุ่มน้ำเลยสิ ทำไงดีอะเราจอดจักรยานไว้ตรงนี้ก่อนละกัน จะเดินข้ามไปดีไหมอะพวกเขาจะเห็นไหมเป็นวัยรุ่นซะด้วย เฮ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย พวกเรามีเด็กเดินผ่านมาเราสาดน้ำใส่เลยนะ ฉันเป็นคนสาดเองนะ อุ้ยนี่ถอยไปหน่อยสิ พัว เดี๋ยวก่อนนะ พัวอาโดนไปแล้วเด็กน้อยโดนแล้วค่ะดูสิเปียกชุ่มน้ำเลย อุ้ยเปียกหมดเลย นี่คนชั่ว ไปเลย เปียกหมดเลย ทำไมถึงเราต้องเกิดมาชีวิตอย่างนี้ด้วยเนี่ยไม่อยากเปียกชุ่มน้ำในวันสงกรานต์ปีนี้เลย ถึงแล้วมินิมาร์ทสิ เราก็ เอาเงินมาแล้วนี่ ซื้อได้เลยพี่คะหนูขอมะนาวลูกนึงค่ะ ไม่เอาไปหลายลูกเลยเหรอจ๊ะ หนูไม่เคยมาเหมาร้านอย่างนี้เลยนะคะ เอากี่ลูกก็ได้นะจ๊ะเอา5 ลูกก็ได้ค่ะ เอาจ้าขอบคุณค่ะกี่บาทคะ5 บาทจ้า ทำไมถูกจังทอนไหมจ๊ะไม่ต้องทอน ถ้าเกิดว่าเราโดนกลับไปเราต้องเปียกชุ่มน้ำอีกไหมอ่ะ งั้นไม่เราก็ต้องเดินไปอยู่ดี เพราะว่าเราต้องสู้ ชนะ ก็เสียงรถผ่านไปอะไรตั้งนานเนี่ยรำคาญจริง ดูสิ ดูสิพี่ ดูเปียกหมดเลย เปียกแล้ววันสงกรานต์ปีนี้ก็ดีเนาะใช่ไหมเตอร์ใช่เราสาดน้ำไปไอเด็กนี่ ผัวโดนไปแล้วเด็กน้อย <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่าโอ้ยพวกพี่หนูเปียกอีกแล้ว ช่วยเปยหนู นี่พวกพี่ วันสงกรานต์ปีนี้มันโควิด-19 อยู่นะ อุ้ยมันโควิดอยู่นะพวกพี่อย่ามาเล่นสงกรานต์เถอะ ตอนนี้มันโควิดกำลังระบาดอยู่ไม่เชื่อหรอกอย่าไปเชื่อเด็กนี่เถอะนะ ไม่เชื่อก็ตามใจแล้วกันนะลองติดด้วยล่ะ ไม่อยากวันสงกรานต์แล้วเกลียดวันสงกรานต์โควิดก็ระบาดด้วย พวกเราไม่ชอบวันสงกรานต์แบบนี้เลย ถ้าฉันโดนสงกรานต์อีกนะฉันจะไม่ไปแล้วซื้ออะไรทั้งนั้น แล้วก็ขับรถยนต์ไม่เป็นแล้วด้วย ทำไมแม่ไม่ไปซื้อเองล่ะเนี่ย กลับมาถึงแล้วค่ะคุณแม่ คุณแม่ค่ะหนูกลับมาแล้วค่ะแม่คะต้นนี้ก็มีมะนาวไม่ใช่หรอคะทำไมแม่ไม่เก็บล่ะโอ้ยแดดมันร้อนนะลูก เอาแม่ เอาเสร็จแล้วเหรอ ทำไมชุดใหม่ลูกเปียกล่ะโอ้ย ก็หนูไปโดนสงกรานต์มาน่ะสิแม่ คุณแม่อะให้หนูไปสงกรานต์เหรอ ทีหลังหนูจะไม่ไปซื้อของให้ใครทั้งนั้นแล้วหนูไม่ชอบวันสงกรานต์ วันสงกรานต์ปีนี้ฉันเกลียดเกลียดเกลียดที่สุด เกลียดจนกว่าจะถึงชาติหน้าเลย ไม่เอาฉันไม่ชอบวันสงกรานต์ ฉันเกลียดวันสงกรานต์ ทีหลังฉันจะไม่ไปอีกแล้วฮึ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 ตีหมอนตีหมอน ลูก อะไรอีกแม่ ไปซื้อผัดผักให้แม่หน่อยผักอีกแล้วแม่ ทำไมแม่ไม่ไปซื้อเองล่ะ โอ้ยแม่เมื่อยอยู่ ก็ได้ก็ได้โดนอีกแล้วหนูขอไปอาบน้ำเปลี่ยนชุดก่อนนะตะกี้หนูโดนสงกรานต์ แม่เรานี่ทำให้เราลำบากอยู่ได้ ไม่อยากโดนอีกเลย ไปเปลี่ยนชุดใหม่ดีกว่า ชุดใหม่ของฉันสวยแค่ไหนกัน พวกพี่เขาจะสาดน้ำใส่เราอีกไหม ถ้าเกิดว่าสาดอีกนะ เราจะไม่แล้วนะ เอาใส่ชุดใหม่แล้วกัน ชุดใหม่ อุ้ยเก็บเงินไปดีกว่า คุณแม่หนูขอเก็บเงินไปนะ เอาไปซื้อของได้จ้ะลูก เดินทางปลอดภัยนะลูกค่ะ เกลียดจังเลยวันสงกรานต์ปีนี้ จะโดนพวกพี่สาดอีกไหม เราไม่รู้วิธีเลยว่าจะไปยังไง เอ๊ะ เฮ้ย เรารู้วิธีแล้ว ที่จะไม่ให้โดนน้ำสงกรานต์ วิธีแรกก็คือ ขับข้างๆไม่ให้โดนสงกรานต์ดีเลยดีเลย โควิดมันกำลังระบาดอยู่ถามพี่สาวคนนี้ดีกว่า พี่สาวค่ะ พี่สาวค่ะ พี่สาวคนสวย พี่สาวคนสวยค่ะ หนูเห็นคนเล่น น้ำสงกรานต์อะค่ะ จริงเหรอ ตอนที่โควิดกำลังระบาดเลยนะ ยังจะมาเล่นน้ำสงกรานต์อีกเหรอ ใช่ค่ะพี่ โควิดกำลังระบาดอยู่ยังจะไม่เชื่ออีก หนูไปถามพวกพี่ว่าเราโควิดกำลังระบาดอยู่ห้ามเล่นน้ำสงกรานต์แต่เขาไม่เชื่อหนูค่ะ คุณป้าไม่รู้ว่าจะทำยังไงดี สงกรานต์ปีนี้อ่ะป้าก็ไม่อยากเล่นเหมือนกัน ป้าแก่แล้ว หนูเรียกพี่สาวคนสวยอ่ะ ขอโทษค่ะที่หนูเรียกพี่สาวคนสวย ไม่เป็นไรพี่สาวคนสวยคือชุดเหลืองแล ป้าไม่อยากจะเล่นเลยอ่ะน้ำแบบนี้เนี่ย เปียกชุ่มน้ำแล้วต่อไปนะ ต้องไปอาบน้ำเปลี่ยนชุดใหม่อีกนะหนู ใช่หนูก็เกลียดเหมือนกันนะคะ งั้น หนูขอไปก่อนนะคะ ไม่อยากไปซื้อผักแล้ว ไปบอกแม่ดีกว่า จักรยานนี้หนูอยากเอาไปจัง พ่อเราก็ยังไม่กลับ แต่แม่เราอยู่บ้าน แม่เราก็ใช้ให้เราไปซื้อของตลอดเลย ไม่ชอบเลย กระโดดข้ามรั้วไปดีกว่า ไม่เคยกระโดดข้ามรั้วมาแล้ว คุณแม่ค่ะหนูกลับมาแล้ว เอ้าไหนล่ะจ๊ะผัก ไม่เอา หนูเกลียด เกลียดทำไมล่ะลูก ก็วันสงกรานต์ปีนี้มันน่าเกลียด สำหรับคลิปนี้ขอฝากติดตามด้วยนะคะ แล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ หนูเกลียดวันสงกรานต์ บ๊ายบายค่ะ